ปิ้งเอ็นพี่น้อง โตหน้าหนาวอีกแล้ว ปิ้งเอ็นอีกแล้วคือเก่า จัดฮอบเดิกพี่น้องเอ้ย ปิ้งเอ็นบ้านนา หอมควันไฟฮวนๆเนาะ อากาศเย็นๆยามมื้อคืนพี่น้อง นี่สีสันเนาะ เป็นตากินขนาด ไปแซ่บๆนำกัน มา ปิ้งเอ็นบ้านนาอีกแล้วพี่น้อง โต้ลมหนาวเนาะ หน้าหนาวเข้ามาแล้ว แต่ว่าอยู่พี้ยังบ่หนาวดอกพี่น้อง มา แจ่วเพี้ยขมอำลำ แซ่บคือเก่าพี่น้อง คุยเข้าไป โอ้ แตก แตก ไปพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวดยัดคือเก่า อื้อหือ หนวดหมึกพี่น้อง จิ้มแจ่วส้ม ซีฟู้ด ตำเอง แซ่บๆ เผ็ดๆ ไป อื้อหือ เผ็ดได้ใจพี่น้อง หอมลาบ <coughs> มา หนวดหมึกนี่คือว่ากรอบดีขนาดนั้น พันเอายังแซ่บพี่น้อง <coughs> เสียงอาจจะกินจ๊อบจับจ๊อบจับ ปานหมูสวบหำเนาะพี่น้อง ยาวเนาะ มันแซ่บเด้ กินเงียบๆ กินบ่เป็นตั๊วพี่น้อง เคยเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว เฮ็ดแบบผู้ดีหน่อยนึงอะนะ มันบ่แซ่บ เฮ็ดแล้วมันบ่แซ่บ ขอกินแบบนี้เด้อ บ่ว่ากันเนาะ อ้ายแจ็คกี้ยัดอย่างเดียวคือเก่า เราบ่ต้องอิหยังหลาย ไป คำตาสวด ปิ้งเอ็นบ้านนา แซ่บ ยัดคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย เต็มปากเต็มคำเลยคำนี้ อื้อหือ แซ่บ เอ้า ส่ำนี้แหละพี่น้อง อย่าไปแซ่บๆหลังกล้องเนาะ จัดแบบแซ่บๆอีกก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้แหละเนาะ คือเก่าแหละพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เฮาบ่มีต้นทุนสูง เฮาก็ค่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็อย่าเนาะ เป็นตัวเอง ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย ความรู้เฮาก็ศึกษาเอา ตามเบิ่งเพิ่น พวกที่เขาเจ้ามีชื่อเสียงเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแบบใด ก็ค่อยนำก้นนำฮอยเพิ่นไปแหละเนาะ อ่ะ ขอขอบใจพี่น้อง